เนี่ยค่ะ ดอกงามๆ จั่งซี้อยากได้ให้เพิ่นจ้ะ เสียงบ่งามมันสิเห็นบ่ มันหมุดยุยยุย มันยุย จะไว้ให้เป็นเชื้อเพิ่นจ้ะ ไหนไปไสก็ไปเร็วแท้ ป๊าด เห็ดบ่มีจ้ะ ป่านี้คนเก็บแล้ว เห็ดอันนี้บ่มี เห็ดอื่นก็บ่มีคือกันจ้ะ ตาย ป่านนี้นี่ สิหาแลออเดอร์เพิ่นเนาะรอบนี้ ป่าวัว หอบไปได้บัดนี้ อึ๊บ ได้เดียว นี่คนละนิดคนละหน่อย ตีมาเลาะป่าใหม่แล้วจ้ะ ป่านั้นบ่มีเนาะ สิเลาะลงไปข้างล่างพุ้นจ้ะ ถ้าบ่มีก็กลับ ไปหาพี่เพิ่น เก็บเห็ดดำก่อนนะ ตอนนี้เห็ดหายากแล้ว ดอกหนึ่งสองดอกก็เก็บเอาจ้ะ เนี่ย ดอกนี้ โอ้โห ยอดจ้ะ โอ้ ขา พรุ่งนี้ก็ไปทำงาน 7 ชั่วโมงครึ่งจ้ะ ไม่ได้ ทำงานโรงพยาบาล 7 ชั่วโมงครึ่ง ความสะอาดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานก็พอได้ถูได้ไถอยู่จ้า โอ้ ตัวไหนหลายอยู่จ้ะพี่น้อง มันพร้อมออกจ้ะ มึงดู พร้อมขึ้นจากงอดเนาะ หลายอยู่ หลายดอกอยู่จ้ะ นะ ดอกนี้เป็นหนึ่ง สวยจ้ะ มาตรฐาน ห้อยตีนเขาเจ้าเก็บอยู่เนี่ย เหมือนว่าเมื่อก่อนมันได้ขึ้นจากมอดเนาะ ตอนนี้มันขึ้นจากมอดก็เลยเห็นจ้ะ เราจะไปกันแบบช้าๆ หน่อย ถนอมแรงไว้ด้วย เห็ดดำจ้ะเนาะ เสียงนก โอ้ย บ่เห็น อึบ อึบ ว่าจะของเคลียร์อันนี้ออกหมดแล้ว เปิดหญ้าออกหมดแล้ว ถ่ายกับ นี่ สองดอกจ้ะ โอ้ ขาใหญ่ใหญ่ อยู่จั่งซี้คนก็เหยียบแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่เห็นเนาะ นั่น มอดหลายค่ะตอนนี้ เห็ดก็เลยขาใหญ่ ก็เก็บยากอยู่จ้ะ ป๊าด เห็ดดำจ้ะ ดอกงามคัก เก็บไปนำจ้ะ อื้อหือ ขา ขาเป็นขา โอ้โห หลายคักค่ะ เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึงพี่น้อง กล้องอันนี้มันบ่เห็นขาเห็ดจ้ะ เดี๋ยวใส่นี่ถ่ายก่อน เห็นแล้วหนึ่งกลุ่ม ย่างหาเอาค่ะพี่น้อง มันเคยออกบ่ออกเนาะ ออกอยู่แต่ถ้าเจ้าก็เก็บหลายคือกันค่ะ แล้วเราก็สิไปหาหม่องคนที่หลงหูหลงตาเจ้าเนาะ ไปแล้ว เอามานี่ก่อนจ้ะ มันเคยออก คือมันถ้าเจ้าบ่เก็บเด้นี่ โอ้ย นี่ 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 เจ้าบ่ได้เก็บค่ะ แต่บ่หลายค่ะปีนี้ บ่หลาย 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 แต่พอได้เล็ม โอเคจ้ะ อือหือ ค่ะ สุดยอด ตรงนี้ไม่มีสัญญาณด้วยนะคะ ใครโทรมาก็บ่ได้ยินนะคะ เห็ดดำจ้ะ เห็ดไต่คูนท่วมไปซบอีกจ้ะ โอ้ย น้ำท่วมเป็นตาย้านจ้ะพี่น้อง ตี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกภาคด้วยค่ะเด้อ ทุกจังหวัดจ้ะ ที่เจอผลกระทบในครั้งนี้นะคะเนาะ โหดร้ายมากจ้ะ ตี้เห็นแล้วตี้สะหดหดหู่ใจนำเนาะ บ่เจอกับครอบครัวไผกะบ่โดนกับจังหวัด บ่เจอกับครอบครัวไผกะบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วก็ โอ้ย น้ำตาไหลนำค่ะ สมัย 54 ตอนนั้นตี้อยู่กรุงเทพฯ ก็ยังบ่เท่านี้จ้ะ ก็ยังบ่ร้ายแรงเท่านี้เนาะ มันทะลักลงมาไหลแบบเร็วแฮงจ้ะ โอ้ย ข้างในนี่ก็มีจ้ะ มีอีกบ่ สิบ่มีแล้วล่ะจ้ะ ไป เดินกลับกันจ้ะ เดินถึงเทิงค่ะที่นี่